ตอนแรกที่ทำอ่ะไม่คิดว่าอาชีพนางงามหรือว่าอาชีพการทำเพจอะไรพวกนี้มันจะเป็นรายได้หรือว่ามันจะเป็นอาชีพอย่างหนึ่งได้ของเรา เพราะว่าตอนเด็กๆที่เราแบบเรียนมาอยู่กับพ่อกับแม่จะไปทำอะไรกินถ้าเกิดไม่ได้ขายค้าขายหรือว่าไม่ได้รับราชการอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เนี่ยโนบิตะเนี่ยจะแบบสัมภาษณ์แขกตลอด แต่วันนี้เราขอให้คุณมาเป็นแขกรับเชิญ
ใช่แล้ว
ดิฉันเป็นคนสัมภาษณ์คุณนะคะ จะถามบีว่าแล้วบีมาทำเพจจ๊อกจ๊อกนางงามได้ไงอ่ะ
ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนค่ะว่าหนึ่งจ๊อกจ๊อกกับจ๊อกจ๊อกนางงามอ่ะมันแยกกันนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าจ๊อกจ๊อกนางงามไม่ใช่จ๊อกจ๊อกนะจ๊ะทีมแอดมินที่ทำคอนเทนต์อ่ะคนละทีมอันนี้เราทำด้วยความรักไม่ได้เงินเดือนนะครั้งแรกเลยอ่ะก็คือเหมือนมีเพื่อนคนนึงเขาทำเพจจ๊อกจ๊อกมาก่อนอยากแตกแขนงออกมาเป็นเพจนู่นเพจนี่มันมีทั้งจ๊อกจ๊อกเกมจ๊อกจ๊อกผู้ชายแล้วก็มาแตกมาเป็นจ๊อกจ๊อกนางงามด้วย
อืม
แล้วช่วงแรกๆที่เปิดอ่ะเหมือนแบบหาคนเข้าไปทำงานอยากมาทำไหมเห็นแบบยูชอบนางงามเพราะว่าก่อนที่หนูจะมาทำจ๊อกจ๊อกหนูตามนางงามช่วงปีสองปีอ่ะตามแบบทุกเวทีเลยเขาก็เลยแบบอ่ะมาชวนเราไปทำด้วยมันก็เลยเริ่มมาเป็นจ๊อกจ๊อกนางงามตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด
อืม
สองพันสิบเก้าแล้วก็เริ่มมามีตัวตนจริงๆอ่ะน่าจะปีสองพันยี่สิบตั้งแต่ช่วงปีสองพันยี่สิบปุ๊บมันก็เหมือนแบบเรามองเห็นอะไรในจ๊อกจ๊อกนางงามแล้วว่าหนึ่งอย่างที่หนูสามารถรู้สึกได้คือธุรกิจนางงามมันกำลังจะโตไม่รู้เพราะอะไรตอนนั้นนะก็ตัดสินใจออกจากทำงานเลยก็เริ่มมาทำจ๊อกจ๊อกเต็มตัวตอนปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม งาน แค่ในเวลาแบบห้าปีอ่ะตอนเนี้ยจ๊อกจ๊อกมีคนตามเท่าไหร่ละกี่แสน
สองแสนค่ะ
สองแสนแล้วยังจัดงานใหญ่อีกทุกๆปีอ่ะจะจัดแบบว่าปิดโรงหนังเพื่อเชียร์นางงามแบบให้คนแบบมาเชียร์กัน
ใช่แล้ว เอาจริงๆอ่ะหนูจัดปิดโรงหนังตั้งแต่ปีแรกเลยที่หนูทำเพจก็ปีแอนชิลีอ่ะ
เก่งทำไมกล้าทำอะไรการใหญ่ขนาดนั้น
ตอนนั้นมีเพื่อนช่วยร่วมลงทุนแต่ตอนนั้นสมัยนั้นมันยังลงทุนไม่เยอะเพราะว่าหนึ่งเป็นโควิดแล้วโรงหนังแบบไม่แพงก็เริ่มเติบโตมาเรื่อยๆอ่ะปีแอนชิลีแล้วก็มาปีแอนนาเสือปีแอนนาเสือเนี่ยเริ่มจะแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเพื่อนคนที่ชวนหนูมาทำจ๊อกจ๊อกนางงามเขาก็เปิดบริษัทมันก็เริ่มเติบโตขึ้นปีแอนนาเสือก็เลยได้จัดงานคนเดียว
เออ เออปีแอนนาเสือแอนโทเนียแล้วก็ปีเนี้ยจัดคนเดียวเลยเป็นโดยจ๊อกจ๊อกไม่ได้ร่วมกับเพจอื่นแล้ว
ใช่ จัดจ๊อกจ๊อกเลยไม่ร่วมกับคนอื่นเลย
เก่งมากก็คือตอนนี้เรียกว่าเป็นสื่อนางงามแบบ top top ของประเทศเลยก็ว่าได้
อุ๊ยตายแล้วขอบพระคุณมากเลยนะคะ
แล้วก็โนบิตะพอพูดถึงจ๊อกจ๊อกคนก็จะนึกถึงโนบิตะก็คือบีนี่แหละ
ก็ดีใจค่ะแม้ที่มันมาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าตอนแรกที่ทำอ่ะไม่คิดว่าอาชีพนางงามหรือว่าอาชีพการทำเพจอะไรพวกนี้มันจะเป็นรายได้หรือว่ามันจะเป็นอาชีพอย่างหนึ่งได้ของเราเพราะว่าตอนเด็กๆที่เราแบบเรียนมาอยู่กับพ่อกับแม่จะไปทำอะไรกินถ้าเกิดไม่ได้ขายค้าขายหรือว่าไม่ได้รับราชการอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวของเรามันจะแบบมันจะได้หรอตอนนั้นก็ยังตอบไม่ได้เลยนะจนมาตอนนี้สี่ปีแล้วก็ก็ไม่ขอเงินแม่สักบาท
อ่า อืม อืมเก่งมากภูมิใจ
แม่เราก็ แต่ก็อุ๊ยขอบคุณจ้ะแต่ก็ปากกัดตีนถีบเช่นกันค่ะ
กว่าจะมาถึงวันนี้อะเริ่มทำเพจนางงามอะไรยากสุด
สิ่งที่ยากสุดสำหรับการทำเพจนางงามของหนู การทำงานกับคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก ยิ่งเราต้องเจอเวทีเยอะ เจอคนเยอะ มันทำให้เราเรียนรู้กับการทำงานกับคนนะมากขึ้น แล้วก็หนึ่งคนต้องการความต้องการน่ะหลายอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ยากมากๆของหนูอะคือคน
อืม
เอาใจยากมาก
แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ดีลกับสิ่งเหล่านี้จนประสบความสำเร็จได้อะ อ๋อ
เวลาการทำงานของเรากับผู้ใหญ่หรือว่าแต่ละคนน่ะก็จะแบบพี่นอบพี่เทาเรียบร้อยนะครับนะคะ
อา
อะไรแบบเนี้ยเวลาเราเจองานใหญ่ๆเจอเคสใหญ่ๆที่มันมีปัญหาอะไรที่มันเป็นแบบคุยยากๆพอเราเข้าไปคุยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออผู้ใหญ่เขาอาจจะชอบความความมุ้งมิ้งของเราหรือว่าชอบความที่เราแบบไม่ใช่คนแบบพูดแรงๆวาจาผงผางอะไรแบบเนี้ยแม่ก็เลยมีความสุขกับงานในทุกวันนี้
อา ค่ะ
ฮะ